น่าซื้อมากครับ ถูกลง 50% เลย ใหม่ 589,000 ตอนนี้เหลือเพียง 259,000 ครับ MG3 1.5X ปี 2021 วิ่งเพียง 30,000 กิโล เดี๋ยวนิกจะพาไปดูรอบคันนะครับผม มาดูรถรอบคันกันนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกแล้ว กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยว ได้ล้อขอบ 16 นะครับ เป็นล้อแม็ก ตัวนี้มีกล้องหลังนะครับ มาดูภายในกันนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์ 30,648 กิโลนะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังเรียบร้อยนะครับ ซันรูฟก็มีครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ เดิมๆครับ น็อตไม่มีขยับ รถของเรามีใบรับประกันโครงสร้างตัวถังทุกคันนะครับผม สนใจติดต่อนิกด้านล่างลิงก์ได้เลยครับ